นี่ครับไม้นี่ก็คือทาสแลกก่อนนะครับขั้นแรกก็คือทาสแลกรองพื้นไปก่อนเลยครับ มาขูดนะครับ นะครับ ขูดให้เรียบเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนี่มาพอครับไปพ้น ผ้าเห็ดเฟอร์คือเก่าแล้วพี่น้อง มื่อนี้เห็ดสีเฟอร์ครับ สีนี่ครับเป็นสี เตียงครับนี่ครับ เป็นสีพ่นครับเห็ดเป็นสีพ่น เตียง นี่เริ่ม ประกอบเตียงมาแล้วเห็ด จากไม้เลยครับเนี่ยก็คือไม้อัดยางครับนี่ครับ เริ่มประกอบเตียงแล้วเรียบร้อย มีขาอย่างครับมีขา นี่เฮ็ดสีรอบหมดเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องโป้พลาสติกก่อนครับโป้พลาสติกให้โป้เหลืองนะครับโป้เก็บขอบก่อนครับเก็บขอบเก็บอย่างกันหลังจากนั้นก็สิขูดดินครับ เดี๋ยวโป้เก็บแล้วก็สิขัดจังน้อยแล้วก็ไปขูดดินครับ การเฮ็ดเตียง นี่ครับดินแป้งครับที่มาผสมดิน ดินวานิชธรรมดาครับอันนี้ขูด เพื่อสิขูดไอ้นี่นะครับขูด โตเตียงนะครับ เป็นสีรอบเป็นสีพ่นรอบครับ นี่ครับ เดี๋ยวบางวิธี ผสมจังหน่อย นี่ครับการผสมดินแป้งคือดินสอพองครับดินสอพองสมมุติก็มีขายเป็นถุงใหญ่ๆถุงละกิโลสิก็มีครับนี่ ดินสอพองที่ละเอียดแล้ว นี่ครับ หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำครับ เติมน้ำลงไป เมื่อสิเอาบอดนี่ ขูดก็ได้คือกันครับนี่เฮ็ดแบบสมัยเก่าจังหน่อยตีดีดขูดแป้งครับ ขูดแป้งเพื่อสิให้ เนื้อไม้มันเต็มเสียนเร็วครับ ก็คือจะทำให้เนื้อไม้มัน เต็มเสี้ยนเร็วนะครับทำให้สีมัน ขึ้นเร็วนะครับ อุดรูเสี้ยนนะครับอุดเสี้ยนนะครับ ทำเป็น ดิน เพื่อที่จะอุดเสี้ยนไม้นะครับ ครับผสมใส่ น้ำ แล้วก็ ใส่วานิชด้วยนะครับ เพื่อให้มันยึดเกาะกับเนื้อไม้นะครับ นี่ครับ ให้พ้นผ้าเห็ดหน่อย ทั้งไทยทั้งลาวผสมกันไปครับ ครับ ตีดินสอพองครับกับน้ำให้มันเข้ากันจักหน่อยครับบ่ต้องเอาแล้วครับก็ได้ครับ เอาพอขูดดีๆพอเหนียวๆครับ บ่ต้องใส่สีแล้วครับเอาเนี่ยสีดินสอพองขูดเลย นี่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่วานิชครับ นี่ครับใส่วานิชลงไปครับ พอประมาณก็ไม่ต้องใส่หลายเลยครับใส่หลายเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปครับ มันจะขัดยาก หลังจากนั้นก็ ตีให้เข้ากันครับ อันนี้มันจะไปอุดหูแม็กหูหยังพร้อมครับหอยยิงแม็กหอยยิงหยัง อุดเสียนอุดหยังครับก็คือเฮ็ดแบบนี้ครับ ก็มีหลายขั้นตอนหลายวิธีกันครับแต่ขั้นตอนดั้งเดิมก็ คือเฮ็ดแบบนี้ครับนี่ครับเรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวนำไปขูดครับ ไม้ได้เลยครับ นี่ครับไม้นี่ก็คือทาสแลกก่อนเลยครับขั้นแรกก็คือทาสแลกรองพื้นไปก่อนเลยครับ ทำความสะอาดขัดหลบมุมหลบเหลี่ยมก่อนหลังจากนั้นโป้เหลืองครับมูตามขอบตามอย่างที่ว่ามันเป็น จังจะก็ต้องโป้เหลืองเก็บก่อนครับคือโป้พลาสติกครับน้ำขาที่คือกันครับหมองหัวไม้หัวหยังครับ ต้องเป็นหัวไม้นี้ก็ต้องโป้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาขูดดินครับเดี๋ยวจะมาขูดดิน นี่ครับเดี๋ยวต่อไปก็เป็นการขูดดิน นี่นะครับ นำดินที่เราผสมแล้วนะครับ ดินน้ำผสมวานิชนะครับ มาขูดนะครับ ขูดให้เรียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขูดเรียบเหมือนกันนะครับไอ้ โบพลาสติกก็ต้องขูดเรียบเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็มาขูดแป้งครับ ขูดแป้ง พอเราขูดจนทั่วแล้วเราก็รอให้แห้งนะครับพอรอแห้งเสร็จ เราก็มาขัดนะครับ ขัดเลยทีนี้เราก็มาทาชะแลกนะครับ เที่ยวหนึ่งนะครับ รอให้แห้งแล้วก็ขัดแล้วก็ทาชะแลกนะครับ นี่ครับขูดให้ทั่วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขูดจนทั่วพอทั่วแล้วตามรูอย่างนี้นะครับมันก็จะเข้าไปอุดนะครับที่เราขูดดินนะครับมันก็จะเข้าไปอุดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รอให้แห้งรอแห้งเราก็ขัดนะครับขัดแล้วก็มาทาเชลก ทาเชลกเสร็จแล้วก็ มา จะพ่น แลกเกอร์ รองพื้นหรือว่าจะเอาพุตตี้ก็ได้นะครับพ่นพุตตี้รองพื้นก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาลงสี กันนะครับไปเป็นจุดเที่ยวเป็นขั้นตอนนะครับนี่ครับ นะครับเตียงนะครับสีเตียงครับ เตียงสีพ่นนะครับ นะครับ แล้วก็จะทำขูดโดยรอบเลยนะครับ ขูดจนรอบนะครับ เตียง โอเค นี่นะครับหลังจากขูดแป้งเสร็จนะครับหรือขูดดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงกลางนี้จะเป็น จะกุลามิเนตนะครับจะกุลามิเนตนะครับตรงกลางทำสีพ่นเฉพาะขอบแล้วก็ขาสี่ขานะครับ นะครับ เป็นเตียงนะครับเตียงเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวรอแห้งครับ รอแห้งเราก็จะมาขัดนะครับทีนี้ก็จะขัดแป้งออกแล้วก็ทาเชลกทับ นี่นะครับต่อมาเราก็จะมาขัดนะครับ พอดินแห้งนะครับเราก็จะมาขัด ใช้กระดาษทรายธรรมดานะครับนี่ครับใช้กระดาษทราย ใช้กระดาษทรายเบอร์2ก็ได้นะครับ นี่ครับ ขัดแป้ง
ไม่ใช่ให้ยืดออกให้เยอะ
นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ หลังจากที่ว่าขัดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มา แปะ กันเพื่อว่าข้างบนนี้จะแปะโฟมิก้านะครับ แล้วก็เอาพลาสติกหรือเอาหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ มาติดกันไว้นะครับ กันสีเข้าไปเลอะนะครับ หลังจากนั้นขัดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทาเชลแลกนะครับ ต่อมาก็เป็นการทาเชลแลกนะครับ ทาเชลแลก เพื่อความยึดเกาะ นี่นะครับ ทาเชลแลกสัก2เที่ยวก็ได้นะครับ นี่ครับ ทาเชลแลก นะครับ ตรงไหนที่เราขูดดินไว้เราก็ทาให้นะครับ ทาให้ทั่วนะครับ นี่นะครับ ทาเชลแลกให้รอบทั่วตัวเลยนะครับสัก2เที่ยวนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมา พ่นฟุตตี้ก็ได้นะครับแล้วก็เก็บโป๊อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับหลังจากทาเชลแลกไป2เที่ยวนะครับขัดแป้งแล้วนะครับตีแป้งขัดแป้งแล้วก็ทาเชลแลกไป2เที่ยวนะครับเชลแลกนี่พูดถึงว่าเชลแลกนี่ ยิ่ง ทา หลายเที่ยวก็ยิ่งดีนะครับ1รักษาเนื้อไม้2ก็คือจะทำให้สีของเราเนี่ยถ้าทำสีพ่นนะครับ ยางไม้ก็จะไม่ขึ้นครับคือลักษณะก็คือการยางไม้ด้วยนะครับนี่แหละครับสำหรับเชลแลกนะครับพวกเชลแลกขาวนะครับที่ว่านำมาผสมกับ เมทิลแอลกอฮอล์นะครับ สำหรับแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ผสมสีนะครับที่นำมาผสมกับเชลแลกผงนะครับหรือเชลแลกขาวนะครับ นี่นะครับ พอ ทาเชลแลกไป2เที่ยวแล้วนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดยางนะครับ2เที่ยวก็พอนะครับแต่ถ้าเป็นนำไม้อัดสักนะครับมาทำเป็นสีพ่นนี่สัก3เที่ยวนะครับ ถึงจะเอายางไม้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเวลาเราทำสีพ่นไปแล้วถ้าเราเกิดนำเอาไม้อัด ไม้อัดสักมาทำนะครับ ยางไม้จะขึ้นนะครับยางไม้จะออกง่ายนะครับเพราะว่าไม้อัดสักนั้นตามลายนั้นจะมียางนะครับ แนะนำให้ทาถ้าจะมาทำเป็นสีพ่นนั้นให้ทาชะแลก หลายๆเที่ยวจะดีนะครับถ้านำไม้อัดสักมาทำเป็นสีพ่นนะครับเพราะว่ายางไม้มันจะออกนะครับดังนั้นสิ่งที่กันยางไม้ได้ก็คือชะแลกนั่นแหละครับนี่นะครับ นี่นะครับหลังจากทาชะแลกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมา ลูบๆนะครับลูบๆเอาเม็ดชะแลกออกก่อนนะครับกระดาษทรายเก่าๆนะครับลูบๆรอบๆเลยนะครับลูบรอบเลยเพื่อที่จะให้เม็ด ของชะแลกนั้นหลุดนะครับ ให้ออก ให้ลื่นๆพอประมาณนะครับลูบๆเพื่อเอาเม็ดออก เพื่อชะแลกเป็นเม็ดนะครับหลังจากนั้นก็มาพ่น จะเป็นรองพื้นด้วย sealer ก็ได้นะครับเอา sealer มารองพื้นก็ได้นะครับก่อนที่จะพ่นเป็นสีพ่นขาวหรือสีพ่นตามที่เราชอบว่าจะเอาสีแบบไหนนะครับหรือเอาพุตตี้นะครับมาพ่นรองพื้น ทับก่อนนะครับหลังจากขูดดินแล้วก็พ่นพุตตี้ทับก่อนนะครับพุตตี้รองพื้นสีพ่นเนี่ยนะครับจะเป็นสีขาวก็ได้หรือจะเป็นสีเทาก็ได้นะครับพวกพุตตี้ทั่วไปนะครับเพื่อที่จะนำมาพ่นรองพื้นนะครับให้มันเต็มเสี้ยนนะครับให้มันเต็มเสี้ยนดีนะครับหลังจากนั้นเราค่อยลงสีจริงอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับหลังจากทาเชลแลกเสร็จแล้วก็มาลูบๆเอาเม็ดเชลแลกออกหลังจากนั้นเราก็มาพ่นพุตตี้กันนะครับ นี่ครับกับวิธีการขั้นตอนการทำสีพ่นนะครับ นี่ครับต่อมาหลังจากเรา ขัดเรียบร้อยทาเชลแลกแล้วนะครับ เราก็มารองพื้นด้วยพุตตี้นะครับเป็นพุตตี้รองพื้นนะครับก็คือ สีจะออกขาวๆอย่างนี้ก็มีออกเป็นสีเทาเช่นกันนะครับเป็นพุตตี้รองพื้นนะครับก็คือเพื่อที่จะให้ไปอุดเสี้ยนเช่นกันนะครับ พวกนี้จะเป็นพุตตี้รองพื้นนะครับ แต่นี่เป็นสีขาวนะครับเป็นพุตตี้พื้นสีขาวนะครับจะมีเป็นแบบสีเทาก็มีนะครับเป็นแบบสีเทาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นพุตตี้รองพื้นนะครับ แต่วันนี้ได้ซื้อเป็นแบบพุตตี้รองพื้นแบบ สีขาวมานะครับ เพื่อที่จะเอามารองพื้นทำสีพ่นนะครับ นี่นะครับเป็นพุตตี้นะครับก็คือจะเป็นมีเนื้อแป้งเยอะนะครับ เพื่อที่จะ ให้พ่นแล้วเข้าไปอุดใน รูเซียนนะครับให้มันเต็มเร็วนะครับ หลังจากเราขูดแป้งแล้วเราก็มา พ่นด้วยพุตตี้นะครับ สักเที่ยวหรือ2เที่ยวก็ได้นะครับ แล้วค่อยขัดเรียบนะครับ คนเวลาเปิดถังมาก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับคนให้สีเนื้อสีในถังเข้ากันดีก่อนค่อยเทออกนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาผสมทินเนอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเอาพ่นเรา ใสขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเราผสมทินเนอร์นะครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อสีพุตตี้นะครับ รองพื้นนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาพ่นพุตตี้นะครับ พ่นพุตตี้เพื่อว่าจะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับ อย่างที่ผมผสมเมื่อกี้นะครับ ใช้กากระป๋องนะครับพ่น นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอแห้งแล้วก็มาลูบๆแล้วก็พ่นอีกเที่ยวสองครับ นี่ครับ หลังจากพ่นพุตตี้ รองพื้น เที่ยวหนึ่งบวกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มารอเดี๋ยวเก็บโป๊อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยขัดพร้อมกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเก็บโป๊ตรงไหนที่มัน เป็นบุ๋มเป็นอะไรนะครับเราก็จะมา เก็บโป๊นะครับดู รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้ ผิวมันเสมอนะครับ